วัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์ขอเชิญร่วมทำบุญดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธรายได้ทั้งหมดจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านได้ที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีมูลนิธิอิงบุญเพื่อศูนย์ดูแลพระป่วยพระอาพาธวัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์เลขที่บัญชี 119-825-3991 ออมทรัพย์หรือร่วมบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ใหม่เก่าสภาพดียาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านได้ที่มูลนิธิอิงบุญ 1199/165 หมู่ที่ 1 ตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร 66150 ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พระบุญยกร ปสาโท 098-487-4860 หรือ 098-790-7912 ศูนย์ดูแลพระป่วยพระอาพาธวัดทับคล้อสวนพระโพธิสัตว์